สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Hello Num ing Channel นะคะ พบกับรายการ ห้า วิธีใหม่ อ่าวันนี้นะคะ ห้า วิธีใหม่ของเราก็จะมาบอกจะมาบอกเกี่ยวกับคู่มือนะคะ วันนี้คู่มือของวันนี้ก็คือ ห้า วิธีแก้ร้อน จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันค่ะ วิธีที่หนึ่งล้างหน้า สดชื่นอ๋อสดชื่นสดชื่น วิธีที่สอง นั่งตากพัดลมเบอร์สองโอ้สวรรค์ชัดๆสดชื่น วิธีที่สาม นั่งสมาธิหน้าบ้าน โอ้สดชื่นสดชื่น วิธีที่สี่ผูกผม โอ้ย สบายขึ้นเยอะเลย วิธีที่ห้าเป่าลม สดชื่น แต่จะเป็นลม เป็นยังไงบ้างคะกับห้าวิถีใหม่ของ ของน้ำอิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย